ฝืนลิขิตฟ้าข้าขอเป็นเซียน ตอนที่ 86 สองผู้อาวุโสสำนักกระบี่ตารั่วมองหน้ากัน จากนั้นคนที่ตัวเตี้ยก็ยื่นมือออกไป ชายชุดขาวที่อยู่ข้างเฉียนฉินอุทานออกมา ร่างกายถูกโยนเข้าไปยังหุบเขาด้วยพลังร่องหน ขณะที่เขาถูกโยนเข้าไปในหุบเขา เสียงแหลมทะลุผ่านสวงสวรรค์ ดังกึกก้องภายในหุบเขาพริบตาเดียวจุดสีแดงจำนวนมาก ก็ออกมาจากใบไม้แห้ง แล้วเริ่มรวมตัวกัน มองไกลๆแล้ว ภาพวิวทิวทัศน์น่าหวาดกลัวอย่างมากศิษย์พี่ เฉินฉินเนี่ยหันกลับมา นางมองไปที่คนของสำนักกระบี่ตารั่วและร้อง นี่หมายความว่าอะไรท่านอาวุโส ขณะเฉียนฉินเอ่ยจบ แสงสีแดงนับไม่ถ้วน ก็เริ่มเคลื่อนไหวร่วมตัวกัน เกิดเป็นก้อนเมฆสีแดง มันเริ่มส่งเสียง และเคลื่อนเข้าหาชายหนุ่มชุดขาว มันเคลื่อนไหวเร็วเกินไปราวกับเป็นประกายสายฟ้า ล้อมรอบชายหนุ่มชุดขาวไว้ ชั่วขณะหนึ่ง ฉากเหตุการณ์ที่ทำให้ทุกคนตกตะลึง แต่ผู้อาวุโสสองคนนั้นกลับเงียบกริบ แสงสีแดงนับไม่ถ้วนทะลุผ่านเสื้อผ้าชายชุดขาว เจาะเข้าสู่ร่างกาย ในเวลาเพียงแค่3ลมหายใจ เสื้อผ้าก็ย้อมไปด้วยสีแดงโลหิต เสียงกรีดร้องอันน่าหวาดกลัวระเบิดออกมา และท้องออกจากปาก ความเจ็บปวดรุนแรงทำให้เขาขูดรีดร่างกายตัวเอง กระดูกก็ปรากฏออกนอกร่างกาย ร่างเขาเริ่มสั่นไหวและกลิ้งไปในหุบเขาอย่างรุนแรง ดวงตาเผยความสิ้นหวังและความเกลียดชังที่ไม่อาจจินตนาการได้ ศิษย์พี่ เฉียนฉินนั้นสั่นสะท้าน ขณะจุดสีแดงเกือบทุกจุดในหุบเขาปรากฏ เข้าไปในร่างกายของชายหนุ่มดวงตาเขาหม่นหมอง เสียงกรีดร้องค่อยๆอ่อนแอ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเร็วมาก แต่ก็เป็นเรื่องน่าตกใจด้วย สิ่งที่ท้ายทุกคนเนี่ยมีท่าทีเปลี่ยนไป เรื่องวันนี้เป็นเพราะข้า หากศิษย์ของเฉียนฉินไม่ตายก็คงจะดี จะได้ไม่มีความเครียดแค้นต่อกันระหว่างเรา จิตสังหารของหยินเฉาชิงนั้นมองไปยังเฉียนฉิน สำหรับสตรีคนที่เรียกกัวชิงฉีว่าศิษย์พี่ใบหน้าก็ซีด มือของนางกุมปากตัวเองและจะอ้วก ร่างกายนางสั่น นางเพิ่งเคยเห็นเรื่องน่ากลัวแบบนี้ มีเพียงชายหนุ่มชุดสีฟ้าขาวที่กำลังยกย่องกลัว เขาไม่แสดงอาการอะไรบนใบหน้า แต่กลับมองไปยังหุบเขาด้วยท่าทีมึนเมาแทน ฉีฟางแห่งสำนักกระบี่ก็ยิ้มให้ผู้อาวุโสตัวเตี้ย ดูเหมือนเราสองคนจะไม่ต้องสังหารใครอีก คนนั้นรอแมลงจิวหลีส่วนใหญ่เข้าไปในร่างกายแล้ว ผู้อาวุโสตัวเตี้ยบอกว่า พี่ชีใช้กฎเกณฑ์ได้ดีเยี่ยม ข้าหวังว่าท่านจะไม่ออมมือ เมื่อเราได้รับผลทองคำพิสูจน์ เรายังต้องรายงานกลับไปยังสำนัก ชีฟางก็หัวเราะเขาตบกระเป๋าทีหนึ่ง หินหยกสีแดงก็ปรากฏ ฝ่ามือขาวสลักสร้างเป็นรูปกระบี่ กฎเกณฑ์ผนึกกระบี่จงเกิด สิ้นคำพูดหินหยกเริ่มเรืองแสง ลอยเข้าไปในหุบเขา กลายเป็นแสงสีแดง เมื่อหินหยกลอยเข้าไป เสียงชีชีก็เปลี่ยนเป็นดังขึ้น และแพรสีแดงหลายเส้น ก็ออกมาจากหินหยก จากนั้นเสียงคำรามดังกึกก้อง หินหยกแดงเริ่มขยับด้วยรูปแบบลึกลับ ในพริบตาการเคลื่อนที่ของมัน ก็เพิ่มขึ้นจงดูคล้ายกับหลอมละลายไปกับเส้นสีแดงเส้นสีแดงเหล่านี้พุ่งเข้าหาชายหนุ่มที่กำลังอดทนดิ้นรนแพรสีแดงเคลื่อนไหวเร็วมากมาถึงเบื้องหน้าชายหนุ่มในพริบตามันไม่ได้เข้าไปในร่างเขาแต่พัวพันกลายเป็นตาข่ายล้อมรอบชายหนุ่มบนพื้นแทนผู้อาวุโสชีฟางพูดว่าผนึกโดยคำว่าผนึกตาข่ายสีแดงก็เริ่มเรืองแสงเกิดเป็นเสียงแตกร้าวตลอดทั้งตาข่ายก่อเกิดเป็นผนึก หลังเสร็จสิ้นผู้อาวุโสตัวเตี้ยก็เดินเข้าไปในหุบเขาขณะเขาเข้าไปเสียงจากใบไม้และจุดสีแดงก็ปรากฏทว่าคราวนี้ไม่ได้มีมากมายนักผู้อาวุโสตัวเตี้ยยกมือขวาขึ้นและพลิกนิ้ว ทุกครั้งที่เขาพลิกฝ่ามือส่งพลังปราณกระบี่ออกไปจุดสีแดงจำนวนมากจะถูกทำลายตามจริงแล้วหากมีแมลงจิวหรีมากขึ้นกว่านี้มันจะทำให้เขารับมือได้ยากแต่ตอนนี้พวกมันไม่มากเท่าไรเขาเลยต่อกรพวกมันได้ง่ายดาย ฉีฟางแห่งสำนักกระบี่ต้ารั่วเหินล่างเข้าสู่หุบเขา เมื่อมีเขามาช่วยเหลือเราแมลงที่เหลืออยู่ก็ถูกทำลายทันทีคนที่สามที่เข้าไปยังหุบเขาคืออาจารย์ลุงของกัวชิงยี่และหลังจากเขาก็เป็นคนอื่นส่วนเฉียนฉินใบหน้าเต็มไปด้วยความโกรธของนางหายไปลงเหลือแต่เพียงความสงบนิ่งและหวาดกลัว หลังจากผู้อาวุโสตัวเตี้ยส่งพลังกระบี่ชุดสุดท้ายเพื่อทำลายแมลงจิวหรีเขาก็ปรากฏตัวลงบนทุ่งดอกไม้สีทองหลิวชงยี่ไปเอาผลไม้ทองคำพิสูจน์พวกนั้นมาน้ำเสียงผู้อาวุโสตัวเตี้ยเต็มไปด้วยความองอาจ หลิวชงยี่เป็นชายชราขั้นตัดวิญญาณเป็นอาจารย์ลุงของกัวชิงยี่หลังจากได้ยินคำพูดนี้เขาพยักหน้า และกำลังจะเข้าไปเก็บผลไม้ทองคำ ทว่าชั่วขณะนั้นสายลมก็พัดเข้ามาในหุบเขาครั้งแรกสายลมไม่มีอะไรส่วนใหญ่มันแค่พัดใบไม้ทว่าเมื่อสายลมพัดเข้าหาผู้อาวุโสสองคนใบหน้าพวกเขาก็เปลี่ยนไปชีฟางก็หันกลับมาดวงตาก็มองไปยังนอกหุบเขาใบหน้าผู้อาวุโสตัวเตี้ยมืดมัวเขาวางฝ่ามือลงไปดวงตาเต็มไปด้วยจิตสังหารการเคลื่อนไหวนี้ได้เปลี่ยนบรรยากาศในหุบเขาตอนนี้จิตสังหารเข้มข้น เป็นผลให้หลิวชงยี่กำลังเข้าไปเก็บผลไม้นั้นต้องหยุดชะงักและเผยใบหน้าตกใจส่วนคนอื่นก็มีท่าทีเดียวกันมีเพียงแค่เฉียนฉินที่สงบนิ่งและมองร่างศิษย์พี่ตัวเองที่ตายไปแล้วราวกับทุกสิ่งที่เกิดขึ้นรอบตัวนางไม่มีสิ่งใดทำอะไรนางได้ ฉีฟางก็คิดสหายเซียนที่เพิ่งมาถึงที่นี่ไม่จำเป็นต้องซ่อนตัวหรือแกล้งทำข้าเป็นหนึ่งในผู้อาวุโสของสำนักกระบี่ต้ารั่วฉีฟางข้าขอให้สหายเซียนออกมาพูดคุยกันก่อน สองผู้อาวุโสนั้นมองหน้ากัน ชั่วขณะสายลมพัดผ่านความรู้สึกจากเบื้องหน้าก็เพิ่มพูนขึ้น คราวแรกมันเหมือนกับมีอสูรดุร้ายห่างออกไปไกลแต่จากนั้น พริบตาอสูรตัวนั้นก็อยู่เบื้องหน้า การเปลี่ยนแปลงอันรวดเร็วนี้ทำให้จิตใจผู้อาวุโสสองคนสั่นเทาควันสีเทาอันหนาแน่นออกมาจากหุบเขาควันสีเทานี้ไม่สามารถเห็นคนที่อยู่ข้างในได้ชัดเจนมันหยุดอยู่ด้านนอกขณะควันสีเทาปรากฏใบหน้าฉีฟางเปลี่ยนไปผู้อาวุโสตัวเตี้ยพูดขึ้นว่าท่านคือ พูดจบเขาไม่รอให้ตอบจึงคำรามออกไป ฝ่ามือสัมผัสกระเป๋ากระจกทองแดงก็ปรากฏ กระจกถูกโยนออกไปและขยายใหญ่ขึ้นมันปลดปล่อยแสงสีเขียวจังหวะที่ผู้อาวุโสตัวเตี้ยโยนกระจกฉีฟางเองก็รู้ว่าต้องทำยังไงเขาสร้างผนึกในฝ่ามือโดยไม่ลังเลและกระบี่สมบัติด้านหลังก็ลอยขึ้นกระบี่ลอยเป็นแนวดิ่งพุ่งเข้าหาภาพมายากระบี่นั้น ฉีฟางตะโกนว่าฟัน ขณะสองผู้อาวุโสโจมตีหลิวชงยี่ผู้เป็นชายชราขั้นตัดวิญญาณก็เคลื่อนไหวพุ่งเข้าหาผลทองคำพิสูจน์เขาบ่มเพาะมาช้านานและรู้จังหวะโอกาสและเขาอยู่ใกล้กับผลไม้ดังนั้นจึงมาถึงในพริบตา แสงจากกระจกทองแดงราวกับกฎเกณฑ์ล้อมรอบควันสีเทาในเวลาเดียวกันกระบี่ของฉีฟางก็เหมือนกับยอดภูเขา ก่อนที่กระบี่จะเข้าใกล้ เกิดเป็นคลื่นกระแทกรุนแรง สำนักกระบี่ต้ารั่วมีชื่อเสียงด้านกระบี่พลังกระบี่แต่ละคนไม่อ่อนแอขณะที่ปานกระบี่พุ่งเข้ามาควันสีเทาก็เคลื่อนไหวการเคลื่อนไหวนี้ราวกับม้านับหมื่นตัวราวกับคลื่นสึนามิควันสีเทาพุ่งผ่านทุกสรรพสิ่งล้อมรอบทั้งหุบเขาท่ามกลางสิ่งเหล่านี้มีเสียงเยือกเย็นออกมาจากในนั้น แสงหิ่งห้อยจะเทียบดวงจันทร์อันส่องสว่างได้อย่างไร เสียงนั้นเย็นสุดขั้วขณะเข้าหูทุกคนมันทำให้พวกเขาทั้งหมดสั่นเทาแสงสีเขียวล้อมรอบควันสีเทาแตกสลายกลายเป็นละอองกระจกทองแดงก็เกิดเสียงแตกแล้ว ปานกระบี่ของชีฟางก็แตกกระจายผู้อาวุโสสำนักกระบี่ทั้งสองคนแทบกากโลหิตออกมาขณะที่ร่างกายกระเด็นออกไปทิ้งไว้แต่รอยเท้า พวกเขาทำให้ที่นี่สั่นสะเทือนขณะควันสีเทากระจายตัวมีควันเส้นหนึ่งพุ่งออกมาราวกระบี่เป้าหมายมันไม่ใช่สองผู้อาวุโสแต่เป็นชายชราหลิวชงยี่ขั้นตัดวิญญาณที่กำลังพยายามเก็บเกี่ยวผลทองคำพิสูจน์ ใบหน้าหลิวชงยี่ก็เปลี่ยนไปเขารู้ตัวว่าไม่สามารถเคลื่อนไหวได้ จึงเคลื่อนที่พริบตาเขารู้ว่าการเคลื่อนไหวพริบตานี้อันตรายอย่างมากแต่ชั่วขณะนั้นเขาไม่อาจคิดอะไรให้มากความร่างกายเริ่มบิดเบี้ยวและกำลังเลือนหายทว่าลมหายใจหนาวเย็นออกมาจากภายในควันสีเทานั้น มันพุ่งเข้าหาเขา ควันสีเทาเข้าใกล้และทะลวงผ่านมิติมันพุ่งผ่านร่างหลิวชงยี่ในพริบตาก่อนจะเคลื่อนที่ออกห่างออกไปเจ้าใบหน้าหลิวชงยี่เปลี่ยนไปเขากำลังจะเอ่ยแต่ร่างกายก็สั่นและเริ่มขยายออกราวกับลูกโป่งฉากเหตุการณ์นี้แปลกมากร่างหลิวชงยี่ขยายจนเกินขีดจำกัดก่อนจะระเบิดเสียงขั้นตัดวิญญาณสำนักกระบี่ต้ารั่วถูกฝืนให้ระเบิดร่างตัวเอง เสียงดังสะท้านไปทั่วหุบเขาก้อนเลือดมากมายโปรยปราย ฝนโลหิตปกคลุมทุกที่ในหมอกโลหิตมีร่างสีม่วงผู้หนึ่งเดินเข้าไปในหุบเขาคนผู้นี้มีผมยาวใบหน้าไม่ได้หล่อเหลาแต่กลับให้ความรู้สึกว่าไม่มีใครเทียบได้ นิ้วมือของเขามีควันสีเทาสองเส้นเคลื่อนไหวราวกับมังกร บนเอวมีป้ายสิทธิ์สีม่วงสลักคำว่าเจ็ดการปรากฏตัวหวังหลินท้ายทางภูเขากลายเป็นเงียบสงบ ใบหน้าของกัวชิงยี่ก็ซีดเผือกร่างกายก็สั่นฝ่ามือที่จับกระบี่นั้นถึงกับซีดศิษย์ของเขาถึงกับเผยใบหน้าหวาดกลัวท้ายสุดนางไม่อาจยืนได้และคุกเข่าลงไปอ้วกกับพื้นใบหน้าซีดส่วนชายหนุ่มชุดคลุมสีฟ้าที่ดูไม่เหมือนว่ามาจากสำนักกระบี่ดูเหมือนเขาจะมึนเมามากกว่าเดิมก่อนจะสูดหายใจสูดรสชาติโลหิตเข้าไป นอกจากทั้งสามคนนี้หญิงสาวนามว่าเฉียนฉินก็เผยใบหน้ายุ่งเหยิง ระดับบ่มเพาะของผู้น้อยและจิตใจไม่ได้แข็งแกร่งเพียงพอเทียบเท่าผู้อาวุโสสองคน แม้ทั้งสองคนจะใจสั่นและเพิ่งตระหนักได้ว่าเกิดอะไรขึ้นใบหน้าพวกเขาก็สงบ สายตาวังหลินกวาดผ่านไปแต่ละคน จากนั้นใช้นิ้วชี้ไปทางอากาศควันสีเทาหลายเส้น ออกมาจากเลือดเนื้อที่กระจัดกระจายและรวมตัวเข้าด้วยกัน ก้อนเมฆสีเทาขนาดใหญ่ถูกสร้างขึ้นและรวมตัวเข้าหานิ้วของวังหลิน ควันสีเทาจำนวนมากรวมตัวกันจนเกิดเป็นลูกแก้วลูกหนึ่ง ลูกแก้วนี้ขุ่นมัวมีพลังลึกลับบรรจุไว้ เมื่อมองมันก็อดไม่ได้จะมองเจาะเข้าไปวังหลินค่อยๆบีบนิ้ว พลังผันผวนออกมาจากข้างในลูกแก้ว ทำให้มันหดลงเหลือขนาดเท่าเล็บ หลังจากนั้นเขาคว้ามันด้วยฝ่ามือพร้อมกับลูกแก้วสีเทาหายไป ฉีฟางแห่งสำนักกระบี่ต้ารั่วก็มองป้ายศิษย์บนเอวนั้นสำนักชะตาสวรรค์ศิษย์อันดับ7แห่งกองกำลังสีม่วงวังหลิน วังหลินก็ถอนมือกลับมาและมองไปยังฉีฟางจงตอบข้าหนึ่งคำถามแล้ววันนี้ข้าจะปล่อยพวกเจ้าหนึ่งคนไปฉีฟางก็หัวเราะราวกับได้เรื่องขบขันฝ่ามือสร้างผนึกขึ้นไปจากนั้นปานกระบี่ทรงพลังออกมาจากฝักกระบี่ปานกระบี่เป็นสีเขียว ฉีฟางเยาะเย้ยวังหลินแม้เจ้าจะเป็นเซียนขั้นตัดวิญญาณระดับกลางโดยระดับต้นของเราสองคนพร้อมกับสมบัติกระบี่จากสำนักแม้เจ้าจะสังหารเราก็ยังได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วเจ้าจะไปทะเลวิญญาณมารทิศตะวันออกได้อย่างไร เมื่อมันจะเปิดในอีก1 เดือนครึ่ง เขาได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับคนที่ถูกเลือกให้เข้าทะเลวิญญาณมารทิศตะวันออกมาแล้วเขาได้ยินว่าศิษย์อันดับ7กองกำลังสีม่วงที่ได้รับเข้ามาใหม่ก็เป็นหนึ่งในคนที่รับเลือก ตอนนี้เขาเห็นวังหลินเขาจึงตัดสินใจเดิมพันเขาเดิมพันว่าวังหลินไม่กล้าลงมือโดยพละการเพราะทั้งสองคนสามารถตอบโต้ด้วยพลังเต็มที่และผลักดันให้เขาได้รับบาดเจ็บซึ่งจะเป็นการที่ทำให้การเดินทางของวังหลินเข้าสู่ทะเลวิญญาณมารเป็นไปด้วยความลำบากผู้อาวุโสตัวเตี้ยไม่ได้พูดอะไร ตั้งแต่วังหลินปรากฏตัวดวงตาเขามองวังหลินตอนที่ได้ยินคำพูดวังหลินเขาจึงเริ่มตระหนักได้ว่ามีบางสิ่งผิดปกติจากการสังเกตคนผู้นี้ไม่ใช่คนที่ทำอะไรโดยไม่คิด ก่อนจะลงมือแทนจะเสียเวลาพูดคุยเขาใช้โอกาสนี้โจมตีเสียดีกว่า โอกาสชนะเซียนระดับกลางด้วยเซียนระดับต้นสองคนแทบจะเป็นไปไม่ได้ ผู้อาวุโสตัวเตี้ยกัดฟันและเริ่มเคลื่อนไหวโดยไม่ได้เอ่ยคำใดเขาตบกระเป๋าทีหนึ่งธงสีแดงโลหิตปรากฏเพียงสะบัดหมอกโลหิตก็ออกมาจากธงปกคลุมร่างกายเขายอมรับความตายซะผู้อาวุโสตัวเตี้ยตะโกนขึ้นฝ่ามือสร้างผนึก ตาประทับโลหิตกินคาวเลือดนั้นก็พุ่งออกไปหาวังหลิน ในเวลาเดียวกันผู้อาวุโสตัวเตี้ยกัดฟันและพ่นโลหิตออกมาสีโลหิตเป็นสีทองหลังจากออกมาเขาก็เริ่มไล่มนต์บทสวดนี้ราวกับภูตผีมันได้ยิน แต่กลับมีพลังลึกลับปรากฏราวกับตกลงมาจากสวงสวรรค์ กลืนกินปีศาจสวรรค์ ดวงตาผู้อาวุโสตัวเตี้ยส่องสว่างเสียงตะโกนดังขึ้นทำให้โลหิตสีทองจางๆเริ่มเคลื่อนไหวด้วยวิธีลึกลับมันเลือนหายในพริบตา ศีรษะมายาสูงราวกับพันฟุตปรากฏขึ้นด้านหลังผู้อาวุโสตัวเตี้ยศีรษะนี้ขนาดใหญ่มากและมีสีดำแกมเขียวศีรษะนี้ไม่มีเส้นผมขึ้นเลยแม้แต่เส้นเดียว ดูราวกับภูตผีปีศาจอันดุร้ายแม้จะเป็นภาพมายามันกลับดูเสมือนจริงและปลดปล่อยกลิ่นอายเยือกเย็น จังหวะที่ศีรษะปรากฏขึ้นมันร้องคำรามแล้วพุ่งออกไปเบื้องหลังผู้อาวุโสเข้าหาวังหลินผู้อาวุโสตัวเตี้ยตะโกนว่าโจมตีฉีฟางก็กัดฟันเขาสร้างผนึกขึ้นและตวัดลงไป กระบี่ด้านหลังส่งเสียงกระหึ่มสะเทือนปฐพีและพุ่งเข้าหาวังหลินราวกับมังกรโหดเหี้ยมในเวลาเดียวกันฉีฟางยังพบโอกาสนี้ยังไม่ดีพอจึงพ่นโลหิตออกมาเพิ่ม จากนั้นก็นั่งสมาธิรับโลหิตไว้กลางฝ่ามือ เขาคำรามทีหนึ่งและตบมันบนหน้าผากเสียงตบดังสนั่นร่างฉีฟางสั่นสะท้าน แสงกลมๆสีเขียวออกจากหน้าผาก วิญญาณดั้งเดิมของฉีฟางลอยจากปากจากนั้นวิญญาณกลายเป็นกระบี่ใบไม้แห้งสลักบนตัวกระบี่วิญญาณดั้งเดิมของเขาเข้าไปในกระบี่นั้นไล่ตามปานกระบี่ ยอมรับความตายซะสองผู้อาวุโสระดับต้นของสำนักกระบี่ต้ารั่วร่วมมือกันเต็มกำลัง วังหลินยืนอยู่ด้วยใบหน้าสงบเขาก้าวไปข้างหน้ายกมือขึ้นและกดกาอากาศ ดัชนีแห่งความตายเพียงหนึ่งนิ้ววิญญาณนับหมื่นสูญสิ้นเพียงหนึ่งนิ้วดอกไม้ใบหญ้าหุบเขาเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล แม้กระทั่งใบไม้ที่แห้งเหี่ยวก็เริ่มแตกสลาย ไม่ใช่เพียงแค่ด้านนอกแต่รากของมันก็แตกสลาย ฝ่ามือโลหิตหลายจุดที่กำลังพุ่งเข้าหาวังหลินตอนนี้พังทลายด้วยนิ้วมือของเขาและพวกมันแตกสลายทันทีโดยไม่มีการหยุดชะงักทว่าหากมันเนี่ยแค่ทำให้พังทลายก็คงไม่เผยพลังที่แท้จริงของดัชนีแห่งความตายประทับโลหิตที่ถูกทำลายแยกออกไปค่อยๆถอยกลับอย่างช้าๆแต่ก่อนที่มันจะถอยกลับไปได้ไกลกว่านั้นมันก็ถูกนิ้วมือของวังหลินดึงกลับมาด้วยดัชนีแห่งความตายฉากเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นรวดเร็วมากมองจากข้างนอกมันเหมือนกับนิ้วโป้งของวังหลินกดลงบนฝ่ามือโลหิตจากนั้นก็ถูกนิ้วโป้งของเขาดูดซับและมันกลายเป็นสีแดงโลหิตไปแล้ว หลังจากดูดซับพลังของฝ่ามือโลหิต ดวงตาวังหลินก็เยือกเย็น ไม่เพียงแต่นิ้วมือของเขาไม่ได้หยุด แต่กลับเคลื่อนเร็วขึ้น วังหลินผ่านปานกระบี่ของชีฟาง และกดนิ้วโป้งระหว่างคิ้วศีรษะของปีศาจตัวนั้น ดวงตาปีศาจนั้นปลดปล่อยแสงชั่วร้าย จังหวะที่นิ้วมือวังหลินมาถึง มันก็อ้าปากและกลืนนิ้วโป้งของวังหลิน เอ๊ะ เมื่อเจ้าอยากกินเช่นนั้นข้าจะให้เจ้ากินให้เต็มที่ นิ้วโป้งวังหลินก็เรืองแสงอีกครั้ง และผลักดันพลังทั้งหมดที่ดูดซับมาเข้าสู่ศีรษะมัน เวลาเดียวกัน พลังทำลายล้างเสี้ยวหนึ่งออกมาจากดัชนีแห่งความตาย ซึ่งสามารถทำลายได้ทุกสรรพสิ่ง ก็เข้าไป ศีรษะของปีศาจเริ่มขยายใหญ่ขึ้น เสียงคำรามร้องไห้ออกมาจากมัน และเริ่มล่าถอย แต่มันถอยไปได้30 ฟุตก่อนจะระเบิด วิชาแห่งชีวิตของผู้อาวุโสตัวเตี้ยถูกทำลายไทยใบหน้าก็ซีด และกากเลือด ดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัว ขณะเตรียมตัวจะวิ่งหนี เขาหวาดกลัวโดยแท้จริง เขาใช้วิชากลืนกินปีศาจสวรรค์เพื่อต่อสู้กับเซียนขั้นแปลงวิญญาณระดับกลาง แม้ว่าเซียนระดับกลางจะสามารถทำลายมันได้ เขาก็ยังตกอยู่ในอันตรายตลอดเวลา แต่วังหลินสามารถทำลายได้อย่างง่ายๆ และเขาจะไม่หนีได้ยังไง โอเคเจอกันหน้าคลิปหน้าบ๊ายบายไปแล้วเด้อ